พ่อทำอะไรครับ
วานเล่นของเล่นไปเถอะลูกไปเล่นของเล่นไปนะ
พ่อทำอะไรครับ
อืม ไม่มีอะไรลูกเล่นของเล่นไหม หวานแน่นอนคราวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หวานให้เปลี่ยนหมดร้านเลย
อ้าวอ้าวนาพูดแล้วนะครับ
ให้มันรู้ไปไม่หวานน้ำตาลหมดเป็นลิตร
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ปวานช่วยพ่อขายของหน่อยสิลูก
ได้ครับ
ครับ
แตงโมลูกเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทครับ
เฮ้ยสามสิบบาทพอแตงโมลูกสามสิบครับ
แตงโมลูกสามสิบครับ
เออ ครับผม สนุกไหมครับปาวาน
สนุก
นี่นะมันขี่ได้ด้วยนะ
มันยืนได้มัน
ใช่ปาวานเวลาพ่อขายของอย่าสนนะลูก
ได้ครับพ่อ
เก่งมาก
ลูกค้าจะเดินมาแล้ว
จริงเหรอ เอ้า ขอบใจมากเล่นไหมนะลูก
ขายแตงโมเหรอครับ ขายยังไงเหรอครับ
อ่าใบละสามสิบครับ
อ๋อแล้ว ลูกไหนหวานนะครับ
อืม น้ารับประกันหวานทุกลูกน้ารับมากับมือทุกลูกเลยเนี่ยถ้าไม่หวานนะกลับมาหานะน้าเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยไม่เชื่อถามน้องเขาได้เลยหวานทุกลูกใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นไหมล่ะเออเชื่อเหอะเอ้า
เอางี้แล้วกันครับ สมมุติถ้าหวานผมจะกลับมาซื้ออีกลูกหนึ่ง
เห็นไหมเล่าน้องพยายาม confirm ว่าหวานใส่ถุงเลยนะ อืม
ครับ
อ่ะ
ถ้าไม่หวานเปลี่ยนให้ผมแน่นะคร
อืม เปลี่ยนชัวร์เปลี่ยนให้ชัวร์
บ ครับ
สามสิบนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะ
อืม
หืม แตงโมน่ากินมากหอมหวานชื่นใจแน่นอน หืมทำไมมันจืดอย่างเงี้ยอีน้าเขาบอกว่าหวานไง อย่างนี้ต้องเอาไปคืนยอมไม่ได้หรอก น้าครับ
อะไรพ่อหนุ่ม
ในน้ำบอกว่าแตงโมน้าหวานทุกลูกไงครับเนี่ยจืดอย่างกับน้ำเปล่าเปลี่ยนให้ผมเลยนะครับ
อืม ถ้าน้าเปลี่ยนน้าก็ขาดทุนดิ
เอ้าก็น้าบอกว่าถ้าไม่หวานน่ะน้าจะเปลี่ยนให้ไงครับ
เออน้าเปลี่ยนให้ก็ได้แต่ว่า คือถ้าน้าเปลี่ยนน่ะมันก็จืดอยู่ดีอ่ะเพราะมันมาล็อตเดียวกันน่ะแตงโมพวกเนี้ย
แล้วจะเอายังไงล่ะครับคุณน้า
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้น้าเปลี่ยนให้นะ
ก็ได้ครับคุณน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารับนะครับ
อืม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 เอาแตงโมไปด้วยดิ เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ย ไม่หวานจริงเหรอเนี่ย จืดอย่างกับน้ำล้าง โอ้ย ทำไงดีเนี่ยปะวาน
ไม่รู้
เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย แตงโมไม่หวานเลยอะ
พ่อก็ใส่น้ำตาลสิ
ฮะ ใส่น้ำตาลเหรอ ใส่น้ำตาลเหรอ
ใช่
อืม
ทำอะไรอ่ะ
น้ำตาลไงลูก
พ่อใส่น้ำทำไมล่ะ
เอ้าจะได้ฉีดเข้าไปได้ไง
จะทำให้ใครทา
นะครับผมมาเอาแตงโมแล้วครับ
โอ้โหมาแต่เช้าเลยนะหนุ่มนางขายไม่ได้สักลูกเลย เอาไปไปไป
หวานแน่นะไม่งั้นผมเปลี่ยนเองนะ
หวานแน่นอนคราวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หวานให้เปลี่ยนหมดร้านเลย
อ้าวนาพูดแล้วนะครับ
อืม ให้มันรู้ไปไม่หวานน้ำตาลหมดเป็นลิตร
อืม ถ้าไม่หวานนะคราวเนี้ยนาโดนแน่ หวานเจี๊ยบอย่างกับน้ำตาล อืมหวานอย่างนี้แม่ต้องชอบแน่เลยขอสักคำ อืม แม่ครับกินแตงโมไหมครับ
โอ้โห น่ากินจังเลย มือแม่เปื้อนนะลูก เอาไปวางไว้ที่โต๊ะก่อนไป เดี๋ยวแม่ตามไปกินครับ
ครับแม่
อ่า เรียบร้อย ไปกินแตงโมให้ชื่นใจดีกว่า เฮ้ย ทำไมมดมันขึ้นเยอะอย่างนี้อ่ะ วางไว้ไม่ถึงหนึ่งนาที มดขึ้นได้ยังไงเนี่ย สิงโต สิงโต สิงโต
มีอะไรครับแม่
ดูแตงโมสิ
เฮ้ยแม่ทำไมมดมันขึ้นเยอะขนาดนี้อ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปกติมดมันจะไม่ขึ้นเร็วขนาดนี้นะ มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าสิงโต
อืมไม่นะครับแม่
ไหนแม่ลองชิมสิ อือหือ นี่มันรสชาติน้ำตาลเลยนะเนี่ย สิงโต ซื้อมาจากไหนเนี่ยสิงโต
อ๋อผมซื้อมาจากร้านหน้าหมู่บ้านนะครับ
หน้าหมู่บ้านเหรอ สิงโตแอบไปดูซิว่าเขาใส่อะไรในแตงโมหรือเปล่า
ได้ครับแม่ เฮ้ยได้โอกาสแล้ว น้องๆทำไมแตงโมหวานจังอะ แล้วในมือหลอดอะไร
เอาไว้ใส่น้ำตาลในแตงโมครับ พ่อทำอะไรครับ
หวานเล่นของเล่นไปเถอะลูกไปเล่นของเล่นไปนะ
พ่อทำอะไรครับ
อืม ไม่มีอะไรลูกเล่นของเล่นไป
ก็เห็น พ่อทำเกะๆอะไร
ไม่หวานให้มันรู้ไป อืม
เอาไว้ใส่น้ำตาลในแตงโมครับ
เฮ้ย
ผมจะไปฟ้องแม่
เฮ้ยปหวานพูดทำไมเนี่ย หนีแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
ไหนล่ะสิงโต
ร้านนี้นี่แหละครับแม่ที่เขาฉีดน้ำตาใส่แตงโม
หรอ แล้วเขาไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
เขาหนีไปหมดแล้วมั้งครับแม่
เอาไงดีอะสิงโต
อย่างนี้ต้องเตือนท่านผู้ชมครับแม่ ใครที่เป็นพ่อค้าอย่าทำแบบนี้นะครับเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเราวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับว้า
เอายังไงดี
อย่าหาทำกันนะครับ
นั่นน่ะสิ
ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะ